พี่ๆฝูงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหม
มาตามถ่ายชีวิตป้าก่อน
เป็นชีวิตที่น่าสนใจมากค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะ
สมควรแล้วสองเทปเลยใช่ไหมว่าเทปเดียว
อันนี้
ค่ะ
ไม่พอแน่นอน
อย่าง อย่างที่เราได้
นี่ค่ะหัวเรือใหญ่ที่คุยไว้นะคะ
ประกบในการเกิดพี่เจี๊ยบอาจจะเสียมารยาทหน่อย
ว้าย หัวเรือ
ในฐานะผู้ร่วมงานกับป้ากบป้ากบเป็นยังไงบ้าง
ดีมากอะ
อุ้ย
เขาออกตัวเขา
ค่ะ
เมื่อกี้
ไม่ได้เป็นคนดี
จ่ายตังค์ไปแล้ว
เขาเป็นคน เขาเป็นคนที่ดีมากในสายตาของทุกคน
โอ้โห
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ยกเว้นตัวเอง
เขาเป็นคนดีมากในสายตาของทุกคน
ค่ะ
และดีมากในทั้งสายตาและหัวใจของเรา
โอ้
ไม่มีการนับจริงๆค่ะ
ยโอ้โห
โอ้ my god จริง
โอ้ my god
เห็นไหมล่ะเต็มที่เต็ม
ๆไม่มีการนัดนะคะ
เออ
ที่
แล้วตรงนี้
เร็วค่ะ ไม่ได้ค่ะพี่เอ๋
มาสัมภาษณ์ประกบพี่เอ๋จะดูแลเราเวลาเราไปออกสื่อแบบ
นี่แหละค่ะบุคคลสำคัญ วิทยุและแมกกาซีนค่ะ
วิทยุนี่ magazine จะเป็นพี่เอ๋พี่เอ๋ประกบเป็นคนยังไง
ถูกค่ะ
ประกบเหรอ
ป้าแต่พี่เอ๋แอบใครวะ
อุ๊ยทำไมขำอ่ะ
เป็นคนดี
อุ๊ย
เขาบอกเขาไม่ได้ดีขนาด
ดีมาก
อุ๊ย ไม่ด
นั้น
ี
ดีสำหรับทุกคน
อ
โอ้โ
ป้า
ื
ห
กบเคยโกรธแล้วด่าออกมาคำหยาบไหมเอาจริงๆ
ม
นานๆทีมีหนูเคยได้ยินอยู่ครั้งเดียว
เห็นไหม
แต่ว่าเป็นคำหยาบที่ไม่ได้รุนแรง
นี
เช่น
เช่นคำว่าอะไรหนูอยากรู้หนูเค้นป้ามานานป้าไม่บอก
่
นึกไม่ออกอะแต่ว่าแบบเป็นคำที่ไม่แรงอะแต่รู้ว่าป้าโกรธ
ช่วยนึกหน่อยช่วยนึกหน่อย อันนี้เป็นที่ตอกบัตรค่ะ
เอาที่ตอบแบบนี้หน้าพี่ก้อยปีนเข้ามาเลยว่ะ
สแกนนิ้วสแกนนิ้ว แต่สแกนไม่เคยผ่านบ้าง
ทำไมอะคะ
ต้องใช้กดรหัส คนอื่นเขาสแกน
ป้าสแกนนิ้วไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ป้าไม่มีลายนิ้วมือไม่มีลายนิ้วมือเหรอป้าทำงานหนักจนลายนิ้วมือหายอะ
ไม่มีลายนิ้วมือ ใช่ลูก ไม่ม
ป้าจะเป็นคีนดีที่ตายไปแล้วแล้วคนไม่รู้ว่าป้า
จริงๆ
มีอยู่สองคนค่ะ
ตายนะ
มีป้ากับพี่ปุ้มที่จะต้องกดรหัส
ป้าไม่มีลายนิ้ว
เฮ้ยป้าไม่มี
พนักงาน
ไม่มีลายนิ้วมือจริงๆ
ลายนิ้วมือเหรอ
จริงๆ ไม่มี มันสแกนไม่ได้จริงๆนะลูก
นี่ไง
เชิญค่ะอันนี้เป็น
Oh my god O M
เห็นไหมคะ
โอ เอ็มจี
G OMG ไหมล่ะ
โรงหนังเล็กๆของ จี ทีเอส นะคะ เป็นบริษัททำหนังก็ต้องมี
เคยมาหรือยังล่ะ
ห้องดูหนัง
ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะทุกคน
คนเชย
เห็นไหมคะ
คนที่จะมาใช้ห้องนี้ใช้ได้ด้วยงานไหนบ้างอะคะป้า
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานค่ะ เริ่มจากผู้บริหารก่อนแล้วทีมโปรโมทได้ดูหนังก่อนที่จะไปฉายโรงพอหนังเสร็จอะค่ะ
พอหนังเราเสร็จ อ๋อ
ที่ยังไม่ final เราก็จะมาดูในห้องนี้กัน
ถ้าอยากเช่า
พนักงานทุกคนก็ได้ดูค่ะ
ค่ะ อยากเช่าแผ่นมาเองมานั่งดูได้ปะคะ
อนันดาเคยค่ะ
หุย
นั่นไงมันต้องเป็นอนันดาเท่านั้นแหละ
จริงปะคะป้า
อ๋อ ไม่ไม่เคยเคยตอนนั้นที่ยังแบบว่าหนังเรายังทำไม่ได้เยอะอะค่ะ อนันดาก็จะขอเอาหนังแบบ เก๋ๆมาขอใช้ดู
โมเมนต์ตอนนั้นของอนันดาหนูอยู่ไหนอะป้า
โมเมนต์นั้น
ตั้งแต่ชัตเตอร์เหรอ
ซัตเตอร์ค่ะ ซัตเตอร์หลังซัตเตอร์แล้ว
ทำไมหนูไม่เคยเจออนันดา
นางยังไม่เกิด
อนันดา
เลย
ใช่ไหม
อนันดาเข้ามาช่วงนั้นขอมาใช้โรงหนังดูหนังค่ะ
อืม
อนันดาน่ารักมากจริงๆเขาจะมานอนที่นี่แล้วก็ให้เขาอยู่ได้เลยนะ
อื ม
ถามป้ากบตากลับมา
<laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะลูก
กลับมากลับมา ไปละไปละ
อืม
คนที่อยู่ใน จี ที เอส จะอยู่กันเป็นบ้านเลย
ค่ะ ใช่เป็นบ้าน
มีห้องดูหนัง
มีห้องดูหนัง
มีห้องทานข้าว มีห้องทำงาน อาบน้ำ ใครคิดจะนอนจะเกือกกลิ้งยังไงก็ได้
ใช
เดี๋ยวเรามานั่ง
่
ใช้ชีวิตตรงนี้ดื่มด่ำสักครู่ค่ะ
ในการดื่มด่ำได้ค่ะ
ถ้าฟ้า ยามที่แสงกระจ่าง เปรียบตัวฉันนั้นยังคงจะส่องแสงและร้อนแรงดังตะวัน
หนูจะบอกว่าตั้งแต่หนูรู้จักป้ามาในวันนี้เอ่อมีมีมีเสน่ห์อย่างหนึ่งของป้าคือเรื่องของการพูดจา
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วมันมันส่งผลต่องาน พี อาร์ ของป้าโดยตรงด้วยป้า เพราะว่า ลูกกอล์ฟมีความเข้าใจกับ พี อาร์ ที่ลูกกอล์ฟรู้จักบางคนเนี่ยคือเรื่องแบบมันต้องสวยดูเฉี่ยวดูเปรี้ยวกรี๊ดดูแบบต้องได้
ค่ะ โอ้จริง จริง จริงค่ะอืม
เอาง่ายๆเลยลูกกอล์ฟ
สื่อต้องเขียน
อืม
เราจบ พี อาร์ ป่ะตอนหนูเรียนจบปอจบ
ค่ะ
พี อาร์ ปอเป็นหัวหน้าภาค พี อาร์ ด้วยนะแต่ป่อไปสมัครงานที่ไหนเขาดูรูปปอเขาไม่เรียกปอสักที
นี
จนเรารู้สึกว่าหรือ พี อาร์ จะต้องแต่งกระโปรงสั้นๆ แล้วแบบ เหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนแล้วก็พี่ค่ะคุณพี่ค่ะแล้วมันดูผล
ส่งข่าว
<laughs> เออ
ประโยชน์
ส่งข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราเลิกทำงาน พี อาร์ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราหน้าตาไม่ดีเขาก็ไม่รับเรา จนมาที่ป้า ป้าลบภาพ พี อาร์ ในหัวปอที่จะต้อง
จริงๆนะ
นุ่งกระโปรงสั้นเปิดสการ์ดแล้วก็ดูพูดจาเอาผลประโยชน์แน่นอน
ต้องสวยอ๋อ ค่ะ
สรุปแล้ว พี อาร์ มันควรจะเป็นยังไงกันแน่ทำไมป้าไม่เคยกรี๊ดเวลาป้าไม่ได้ดั่งใจบ้างคนอื่นเขากรี๊ดกันนะป้า
กรี๊ดมาหรือป้าก็กรี๊ดในมุมของป้าแล้วเราไม่รู้
อ๋อจริงเหรอคะ? เราก็จริงๆอะเวลางาน พี อาร์ ต้องบอกอย่างหนึ่งค่ะว่ามันเป็นงานที่ที่เจอหลายส่วนปะทะหลายอย่าง แต่ว่า พี อาร์ มีหน้าที่ทุกอย่างที่เราต้องต้องเก็บเพราะเราเป็นตัวกลางไงคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นกับนักข่าวหรือนักแสดง หรือกับผู้บริหารหรือกับองค์กรต่างๆ เพราะฉะนั้นอะเรามีหน้าที่ที่จะต้องจะต้องเก็บทุกอย่าง แล้วก็จะต้องซอฟต์ที่สุด เพราะเราเป็นตัวกลางที่จะไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายแบบ
อืม
รู้รู้สึกดีต่อกันถูกปะคะอ่ะข่าวหนึ่งวันหนึ่งที่เราไปขอเขาลงอะเราขอเขาแต่วันหนึ่งที่เขาอยากได้จากเราบ้างเราก็ต้องให้
อืม
อื
บ้างอืมแต่ทุกครั้งจะหนักใจเวลาที่มีข่าวของศิลปินแล้วเป็นข่าว
ม
อันเนี้ยอันเนี้ยแหละ ความหนักใจก็จะมาถึง
<laughs>
พี อาร์ ว่าจะแก้ไขสถานการณ์นั้นให้มันดียังไง
แต่
อืม
แล้ว
ว่าเท่าที่ทำงานมาถ้าเป็นป้ากบขอ ไม่ว่าจะเป็นใคร
อืม
หนูหรือใครก็ตามเราจะให้ป้า
โอ้โฮเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่ขอบคุณมากๆอืม
ด้วยอะไรไม่รู้จริงๆ ถ้าอยู่ดีป้าเดินมาสั่งเราเราคงไม่ทำอะ
อืม
แต่สิ่งที่ป้าทำกับเรามา
อืม ค่ะ
ห้าปีหกปีในชีวิตเราเราทำให้รู้ว่า ถ้าป้าให้เราได้ขนาดเนี้ยอะไรเราก็ให้ป้าได้หมดป้าทำให้เรารู้ว่าการเทรดความดีมันเป็นยังไงลูก
อืม โอ้โฮ
อืม
กอล์ฟป้าทำให้เรารู้ว่าถ้าเราทำดีให้ใครสักวันหนึ่งเขาก็ต้องดีกับเรา
อืม
และป้าเป็นคนสอนเราด้วยว่าถ้าเขาไม่ดีกับเราก็ช่างมันเถอะ
อืมแต่จริงแต่จริงๆแต่จริงๆลูกเพราะว่า
มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมป้า
อย่างที่บอกว่ามันก็มีคนนะเนาะมันก็มีทุกอย่างแต่ให้คิดไว้อย่างว่าไม่มีใครที่ไม่อยากไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาต้องมีเหตุผลอ่าเราก็ก็ก็ให้อภัยเขาไปแต่คนที่ดีกับเราอย่างพวกหนูหรือใครๆหลายๆคนอ่ะเราก็ต้องดูแลไว้ไงลูกอืม
อยากจับมือป้าป้าทำให้หนูรู้สึกสงบมากเลยวันนี้ป้ารู้ปะ
อืม อุ๊ยตายแล้ว
ใช่ ป้ามีความสงบแยะแบบราวเซน
เราจะไปบวชกันดีกว่า
ป้า
น่ะ
ไม่จริงๆไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดีขนาดนั้นนะคะแต่ว่าด้วยด้วยหลายๆอย่างเนี่ยสมมติว่าเหวี่ยงไปอ่ะเราเราได้อะไรขึ้นมาเหวี่ยงไปก็มีแต่เจ็บอ่ะสมมติว่าเรา
หนู
แต่มันสะใจไงคะ
เหวี่ยง
นี่ไงนี่ไง
ป้า เหวี่ยงให้จบ
<laughs> เหวี่ยงให้จบ
ปัง แล้วก็ไปร้องไห้มันแล้วก็
<laughs> เหวี่ยงไม่ใช่
ป้าป้าป้าดูแลศิลปินคนนี้ของป้าเลยค่ะหนูขอเลย
<laughs> ไม่อ่ะเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วจบแต่มันเหมือนมันเหมือนความรู้สึกมันมันมันก็เสียไปแต่สู้เราแบบ เออลองทำอีกแบบหนึ่งไหมอ่ะที่มัน
ค่ะ
ที่มันที่มันดีกว่าอ่ะสมมุติเราเหวี่ยงไปเราก็เสียใจเองนั่นแหละเขาก็เสียใจเราก็เสียใจลูกอืม
ค่ะ งั้น ให้ ป้าเอ่อบอกอะไรน้องๆมันมีหลายคนเหมือนกันนะมันยังคงเป็นงานที่หลายๆคน
สวยงาม
หอมหวานใครอยากก็อยากทำ
ใฝ่ฝันแล้วก็ อยากทำเยอะมากเหมือนกันนะมีอะไรอยากจะบอกน้องๆผู้หญิงหลายๆคนหรือว่าผู้ชายที่รู้สึกว่าเข้าในวงการนี้แล้วเขายังแบบไฟแรงมากสวยงามืแล้วรู้สึกว่าอยากใช้แบบเนี้ย
อ ม
ยังเชิดเชิดเหวี่ยงเหวี่ยง
พลังของตัวเอง
อ
เลิศเลิศ
เชิดเชิดเวียงเวียง
ืม ได้ค่ะ
มีอะไรอยากจะ ให้บอกเขาเลยไหมคะว่าอยากทำงานเนี้ยในมุมมองของป้าเนี่ยค่ะ
จริงๆยินดีต้อนรับนะคะคนที่อยากมาทำงาน พี อาร์ แต่อยากจะบอกว่า พี อาร์ ไม่ใช่งานที่แบบสวยหรูหรืองานสบายเลยนะคะโดยเฉพาะ พี อาร์ หนังเนี่ยอึดมากออกกอง ออกกองถึงเช้าอยู่ด้วยกันแต่มันจะมีความผูกพันอย่างหนึ่งเวลาที่เราเหนื่อยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมช่างไฟเอาขนมไปให้พี่เขาพี่เขาก็แบบ
โอ้เขา happy แล
เออเขา happy ขอบคุณแค่นั้นเขาก็ดีใจอะเริ่มตั้งแต่มันเหมือนแบบอะตั้งแต่คนเขียนบทเราช่วยเขาผู้กำกับใหม่เริ่มกันใหม่นะแสดงทีมงานทุกกองมันมันคือความผูกพันอย่างหนึ่งของงานหนังเขาถึงบอกว่าหนังมันมีเสน่ห์
้ ว ใช
มันก็เล่ยทำให้ไปไหนไม่ได้แต่น้องๆคนไหนที่อยากเข้ามาก็คือ ถ้าน้องๆคนไหนที่มีหน้าตาที่สวยหล่ออยู่แล้วอันนั้นคือโชคดีของน้องเพราะป้าเองเนี่ยไม่ได้สวยหล่อก็เลยต้อง
ป้ามีความน่ารักคิ้ว
แต่
ใช้ความ
คิ้วความ
<laughs> อ่า
แล้วคิ้วโต
สงบ
ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ป้ารู้สึกว่ามันสำคัญน่ะคืออยากให้ทำด้วย ด้วยด้วยด้วยหัวใจของมันจริงๆอะค่ะคือรักมันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดงาน พี อาร์ นั้นเราต้องเก็บความลับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมเราต้องเก็บความลับ
ถ้าป้าไม่เก็บความลับ dark side ของปอป่านนี้ก็ยืนตรงนี้ไม่ได้หรอก
<laughs> เอออ่ะเราก็ต้องรู้จักที่จะว่าเอ๊ะนักแสดงของเรามีจุดเด่นตรงไหนในการที่จะเผยแพร่เรื่องราวของเขาออก
แม่
ค่ะ
ไปหนังของเรามีจุดดียังไงจุดแข็งยังไงเราก็ต้องทำให้เป็นที่รู้จักองค์กรเรา จี ที เอส น่ารักขนาดไหนหรือองค์กรหลายๆองค์กรทำยังไงเราก็ต้องสื่อสารตรงนั้นออกไปให้คนรู้ให้ได้มากที่สุดอันนี้คือหน้าที่ของ พี อาร์ ค่ะอื
ป้าโค
ม
นี่เราคุยเรื่องอาชีพนะเรายังได้อะไรเหมือนเราผ่านอะไรมาทั้งชีวิต
จริงๆอยากทิ้งทุกอย่างแล้วมาเป็นเด็กฝึกงานของป้ากบความดีของป้านั้นอยากท
โอ้โห <laughs>
แกทิ้งไม่ได้หรอกแกละทิ้งไม่ได้
โธ่ไม่ได้ดีก็
ำไม่ได้ไม่ได้จริง
หรอก แกละทิ้งเข็มกัดเข็มขัด
อย่านะคะจริงๆ
ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรพวกนั้นไม่ได้
จริงๆป้าไม่ใช่คนดีนะคะเพียงแต่ว่า
ไม่ได้
เราไม่ได้นำเสนอเรื่องราวของคนดีปรากฏเป็นแง่มุมของมนุษย์ธรรมดาที่มีดีร้ายแต่บังเอิญป้ามีร้ายแค่เปอร์เซ็นต์ครึ่ง
อืม จริง
อีกเก้าสิบแปดครึ่งดีเหลือเกินเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราวประกบต่อชีวิตส่วนตัวแซ่บมาก
มากค่ะ
อุ๊ย
ชีวิตผ่านเรื่องราวมาเยอะยังกตีรักรักการดีเราไปสัมภาษณ์กัน
อุ๊ย <laughs>
เจอกันช่วงหน้ากับ OMG ค่ะ
และมาถึงช่วง OMG จากทางบ้านค่ะหลังจากที่โอปอลกับลูกกอล์ฟได้ไปสอหาแขกรับเชิญที่ดูเหมือนว่าจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดามานำเสนอให้ OMG กันแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ถึงตาคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าคุณรู้จักใครที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาและอยากให้เราไป OMG ร่วมส่งรายละเอียดของเขามาได้ตามนี้ค่ะ
Let's go.